ยิ่งตอกย้ำความรักความผูกพันที่สี่ตัวละครตัวนี้มีมาร่วมกันมาตลอดจนโตแล้วเนี่ยนะคะ แต่ว่าในบทเนี่ยมณีจันทร์ก็ตั้งครรภ์แล้วทำให้ความรักความผูกพันและสายตาที่พระนเรศมองเราแล้วก็รู้สึกต่อเรามันมีมากกว่าเดิมอีกอะค่ะ เราอาจจะไม่เคยได้ยินพระนเรศพูดแบบนี้ ว่าท่านเห็นคุณค่ามาตลอดในการที่เราคอยอยู่เคียงข้างเป็นเพื่อนคู่คิด ท่านไม่ได้มองเราแค่เราเป็นช้างเท้าหลังเท่านั้น เราจะได้เห็นถึง วีรกรรมความเสียสละของทุกๆตัวละครค่ะ